สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกัน <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะ เพราะบ่สบาย บ่มีเวลาอัดคลิปเนาะ อันนี้สบายดีตอนเช้าวันศุกร์เนาะ บ่มีหยัง <laughs> บ่มีแนวลงคลิปนะ ก็เลยมาถ่ายต้นไม้มาอัปเดตต้นไม้อีกรอบหนึ่งเนาะ อย่าพาเบื่อกันเด้อต้นไม้น้อยๆก็ยังถ่ายดุถ่ายทุอันนี้นะเนาะ บ่มีหยังหลาย <laughs> บ่มีแนวถ่าย บ่สบายหลายวันเนาะ หากะดีขึ้นแล้ว เจ็บท้องหั้นนะแบบ เป็นทุกเดือนเลย เจ็บแรง ต้องได้หยุดงานตั้งสองวันพู้นเนาะ อย่าเว้าหลายอย่าห่าง ไปเบิ่งต้นไม้เราดีกว่าเนาะ แม่นนี่ก็กกบักแตงข้อยเนาะ แต่บ่ทรงสิได้กินหมากดอก จักแม่นหยังมากัดนี่นะ หมากกระจอกมาแล้วก็กัด นี่ มันมีกัดกัดดอกมันน่ะนะ ส่วนต้นมันงามอยู่ ส่วนอันนี้ต้นมักถั่วของข้อยที่ข้อยตัดแต่งกิ่งเนาะ มันโป่งแล้วนี่ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิหมากคือเก่านี่ ในยอดมันอวบๆงามๆเลยกำลังงามเนาะ เขียวเลย อันนี้แหละเราตัดแต่งกิ่งเราตัดต้นต้นเก่าที่มันแก่ไปแล้วเนาะ หรือว่าแบบเราก็ตัดออกที่คลิปที่แล้วนะเราตัดออกแล้วก็มันก็สิโป่งมาใหม่นี่ นี่คือต้นที่แหนงมันแหนงที่มันโป่งออกมาใหม่เนาะนี่ อันนี้ต้นเก่ามันนี่ ส่วนอันนี้เป็นแหนง นี่ต้นเก่า นี่ต้นนี้ต้นเก่าต้นนี้แหนงมัน มันก็สิขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาทุกต้นเลยเนาะ อันนี้ต้นนี้งาม แบบเขียวอ่อนๆแบบเขียวแบบยอดมันซูนจับเบิ่งเป็นอ่อนๆนุ่มๆเนาะ นี่งามเลยจ้ะ แตงกะบ่ทรงสิได้กินหมากกินอิหยังดอก บ่บ้งก็แมงตับเต่าหั้นแหละมากัด ว่าใหญ่ขึ้น เห็นกระจอหมากหลายแหละ แต่ว่ามันบ่ใหญ่หั้นนะแบบถูกกัดกินดอกมันนะ เนี่ย เห็นบ่กัดกินดอกแล้วก็มันก็เน่า หา กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใด นี่เนาะ แต่ก็เครือนี่งาม เครือนี่งาม งามแรง รอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อได้กินหมาก แต่อันนี้มันก็หมากกระจอหมากหลาย แต่ว่ามันมันเน่านะแบบ เนี่ย สมมุติถ้ามันหมากแล้วก็บ่ได้มีหยังมากัดเอาดอกมันนี่ มันก็บ่เน่าเดะล่ะ แต่มันจ่อหมากจั่งซี้แล้วมีแมงมากัดดอกมันก็เลยเน่าหั้นนะ เราก็สิรดต้นไม้เลยเนาะ รดไปนำ <laughs> ถ่ายไปนำนี่ รดก็ง่ายๆแหละ ก็รดแต่น้ำแหละ คุมื้อนี้บ่ได้ใส่หยัง ขี้ไก่ก็นานใส่ทีหนึ่ง ฝนก็บ่ค่อยบ่ตกเนาะ ถ้าฝนตกนี่แฮ่งก็สิงาม แต่บ้งนี่ข้อย ข้อยอันนี้กำจัดเลยเลยบ้งอะ แต่ว่ามันมีแมงอย่างอื่น อาจจะเป็นแมงตับเต่าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นก่อน ทางนี้ก็เหลือแต่นี่แหละ มีอยู่สองทางนั่นแหละเนาะ ทางนี้ก็มีบ่หลายดอก ผักมะแงะก็ป่งหมดแล้วเด้อ แต่ว่ามันบ่งามหั้นนะ แบบมันถูกขี้ไก่มันเค็มโพด มันป่งหลายแต่ว่ามันเปื่อย ตอนนั้นหลายหลายมันป่ง มันถูกขี้ไก่แบบมันเค็มโพดมันเลยเปื่อย นี่ อันนี้คือผักมะแงะของข้อย แต่ว่าถ้ามันเป็นนี่ก็หลายอยู่ นี่จุ่มนี่ ตึ อันนั้นใบผักสะระแหน่ข้อยงามงาม ลมแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้สิปลูกผักนางตู่กับผักคาวทอง หรือบ้านข้อยเอิ้นผักคาวปลานะ เมื่อวานนี้ใส่ขี้ไก่ อั่น ใบสะระแหน่เนาะ มันบ่ค่อยงามก็เลยเอาขี้ไก่ลงมาลง นี่ก็งามแล้ว เวลาผักสีเหลืองเหลืองหรือว่ามันสีแบบบ่ค่อยงามแล้วข้อยก็จั่งมาใส่ขี้ไก่เนาะ ถ้า ถ้าสีมันยังงามอยู่หรือยังเขียว เราบ่ต้องใส่เนาะ เดี๋ยวมันสิเค็มโพด มัน มันสิเหลือง มันบ่งามเนาะ แล้วก็รดประมาณนี้แหละ รดบ่หลายดอก ผักแพรวก็ยังงามอยู่ ขออนุญาตรดก่อนเนาะ จั่งสิเบิ่งใกล้ใกล้ ผักหอมน้ำ แป๊บหนึ่ง เออ พี่น้องมีแนวให้เบิ่ง บ่คิดว่ามันสิเป็น เป็นจ้อย <laughs> นี่เห็นบ่ สังเกตอยู่บ่ หมากแตงโมของฉัน แต่บ่รู้ว่าสิได้สุกหรือบ่เนาะ นี่คือหมากโมของข้อย <laughs> มันหมากใหญ่เลย มันใหญ่ส่ำนั้นแหละ มันบ่ได้ใหญ่ต่อเพิ่มแล้วล่ะ เพราะว่ามันอันนะ ข้อยบ่ได้ปลูกนะ มันป่ง ป่งนำดินที่มันมาขัวไก่เกลือด้วย หมากแตงโมอิหยังเนี่ยแบบพวกมะเขือ หมากเล่นหมากหยัง เวลาเรามาเอาดินมา เอาขี้ไก่มาใส่มันก็ป่งเนาะ ส่วนหมากพริกกำลังสิสุก อันนี้สุกแล้ว แดง งามอีหลี สีแดงตัดกันกับสีเขียวเนาะ งามงาม แก่เบิดแล้ว มันเริ่มสุกแล้ว หมากดกอยู่ หมากหมากมันดก นี่ เห็นนะ อันนี้อีกอีก อันนี้อีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้พริกจินดา อันนี้พริกชี้ฟ้า จินดามันสี หย่อนลง พริกสีฟ้าคือสีหนึ่งฟ้า นี่สีไว้ในเนาะเดี๋ยวสิไปหว่านแล้วก็สิปลูกหม้องนี้ นี่เปลี่ยนทางใหม่เนาะทางมักใหญ่ สิมีผักนางตูแล้วก็ ใบสะระแหน่ สะระแหน่ก็ปลูกหลายเพราะว่าย้ายไปเรื่อยๆมันก็ปลงไปเรื่อยๆส่วนอันนี้ต้นหอม ผักหอมบัวผักหอมแบ่งหั้นนะ บ่ได้เป็นหัวดอกผักหอมอันนี้แบบมันเป็นจั่งซี้ไปเลย เอามาย้ายออกออกมาจากผักมะแงะเนาะ มันผักมะแงะงำก็เลยลกออกมาใส่ทางใหม่ มันก็งามแหละกำลังงามใส่ขี้ไก่เมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวสักพักมันก็งาม ส่วนอันนี้ อันกระเทียม <laughs> ลองปลูกซื่อดอก กระเทียมกับอันนี้ หอมแดงเนาะ ปลูกปลูกซื่อๆปกติปลูกมันก็บ่เป็นดอกมันเปื่อยแบบ ปรุงมางามๆแล้วมันก็เปื่อยเนาะแต่ก็ลองปลูกไปเรื่อยๆส่วนอันนี้ผักหอมน้ำ ผักหอมน้ำก็เป็นดอกเดี๋ยวในมันแก่นี่ ในมันอยู่ตรงนี้ มันแก่นี่ก็ไปหว่านเดี๋ยวมันก็ปลงก็ไปหว่านแล้วหลายหลายหลายช่อแล้ว หลายดอกแล้วเอาไปหว่านเพราะมันแก่เมื่อวานนี้ย้ายออกมาแต่บ่องแจ้บ่องพุ่นเพราะรดยากยาก ก็เลยย้ายมาไว้อยู่นี่ ส่วนอันนี้ใบสะระแหน่ของข้อยอีกถังหนึ่งเนาะ ใส่ขี้ไก่เมื่อวานเดี๋ยว เดี๋ยวมันเขียวขึ้นนี่มันงามคักเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะข้อยเพิ่งใส่ นี่ใส่ตาม หอบใส่หอบต้นเนาะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นผักแพรวเนาะผักแพรวก็งามอยู่แต่ว่าเริ่มเหลืองแล้วเพราะว่า ดินมัน <laughs> ดินมันอิหยังมันกินเบิดแล้วสารอาหารบ่ได้ใส่ขี้ไก่เพิ่มเนาะเพราะว่ามัน ลามไปทั่วเลย ทางไกลๆมันก็ลามเบิ่งนี่อยู่ทางลุ่มนี่ คือมันยาว เดี๋ยว เอาไว้ใส่ซั่วไก่เนาะ ซั่วไก่ซุปผัก ใส่ลาบใส่ก้อยนี่หอม แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลง แล้วก็บ่สบายแหน่เนาะ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตเบิ่งต้นไม้หัวจังไคก็ ยังหลายคือเก่านะ บ่ได้ค่อยกินเนาะ หอมหัวจังไคนี่หอมหอมได้ใส่หัวหนึ่งน้อยๆนี่ก็ยังหอม งามแต่สะสะระแหน่เดี๋ยวมันงามมันเขียวกว่านี้เนาะเพอเพิ่งใส่ขี้ไก่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า มันวัง มันได้ว่างๆ ยอดมันเขียวๆขึ้นมาเลย สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเวลาเราใส่ขี้ไก่มันงามส่ำใดเนาะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็งามอยู่แต่ว่ามันยังเหลือง เพราะว่าอันนี้บ่งมันลงตอนนะฮะ ข้อยก็เลยเด็ดยอด เด็ดๆๆๆตัวมีบ่งหาเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปกินหั้นแหละ แต่ว่าเราต้องแช่น้ำให้บ่งมันออกจากต้นไม้ก่อน เราล้างสามน้ำสี่น้ำเนาะ เพราะว่าให้บ่งมันหลุดออก ไม่งั้นกินบ่งลงไป มันแยะ แยะปากแยะคอเนาะ ก็เลยแบบไปล้างให้สะอาด นี่เพิ่งแตกยอดใหม่เนาะ นี่คือยอดใหม่ทั้งหมดนี่ มันเหลืองก็เลยเอาขี้ไก่มาใส่ ใส่แค่ แค่เมื่อวานเองเด้นี่ก็เริ่มเขียวแล้ว เพราะว่าขี้ไก่นี่มันไวเนาะ เดี๋ยวบ่แล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนสิมันงามๆเขียวๆ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาอัปเดตต้นไม้ซื่อแหละ อย่าพาเบื่อพาอันนี้กันเด้อ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เลย อั่น ซื้อกับข้าวถุงมากินเนาะ ไปแล้ว สบายดี